คือผมคิดว่าต่อให้คุณไม่กู้หนี้ยืมสินมา แต่ด้วยความที่คุณ CAPEX คุณเงินลงทุนมโหฬารเลยปีนึงตอนนี้ สองแสนล้านเหรียญอย่างเงี้ย มันใหญ่มากเลยนะ ถึงเวลาแล้วมันไม่ใช่ขึ้นมา มันจะเรียกว่าบึ้มเลย crisis มันจะเกิดขึ้น
เราเห็น action ล่าสุดของ Berkshire Hathaway ของคุณปู่ Warren Buffett นะคะ นี่ไงปู่เขามาการันตีแล้วนะคะ ปู่ก็ยังเข้าซื้อตรงที่เป็นราคา high เลยนะ
อ่าแต่ผมเข้าใจเขานะ ถ้าเทียบใน Big Tech ทั้งหมดใคร valuation ถูกสุด Alphabet นะฮะตอนนี้
ส่วนสัญญาณอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราเห็น action ของ Michael Burry นะคะ เจ้าของตำนาน Big Short เขาออกมา short หุ้นที่เป็นหุ้น tech นะคะ
เออเอาเรื่อง Michael Burry เนี่ยผมอะสยอง <laughs> ตั้งแต่ผมตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว โอ้หุ้นอเมริกาก็เดี้ยงเลยนะครับ คือมันเหมือนคน short มาตลอดแล้วยอมแพ้
ส่วนเคสของ SoftBank ที่ขาย Nvidia ปิงมองยังไงคะ
ก็เขาเขาเขาไม่ได้ขายแล้วไปถือ cash นี่
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ คือถ้ามันยังไม่ได้ก้าวไปถึงเรื่องของการกู้หนี้ยืมสิน หรือว่าคือเป็นการกู้ยืมเอาสินเชื่อมาลงทุนเนี่ย เอ่อ มันยังไม่น่ากังวลใช่ไหมคะ คือดังนั้น Red flag ก็คือต้องดูว่ามันไปถึงการกู้หนี้มาเพื่อลงทุนหรือเปล่าใช่ไหมพี่ปิง
เอ่ออันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นเป็นอีกเฟสหนึ่ง คือผมคิดว่าต่อให้คุณไม่กู้หนี้ยืมสินมา แต่ด้วยความที่คุณ CAPEX คุณเงินลงทุนมโหฬารเลยปีนึงตอนนี้สองแสนล้านเหรียญอย่างเงี้ยมันใหญ่มากเลยนะ แล้วถ้าเกิดมันไม่ออกผล มันไม่ก่อออกดอกออกผลขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็น sentiment ลบ มันก็เป็นจุดประกายแล้ว ทุกคนก็รู้แล้วไง มาแล้ว ทุกอย่างแม่งไอ้ที่เราอ๋อ expect ไว้ความคาดการไว้ earning จะโตทุกอย่างมันจะไม่เป็นแบบนั้น ทุกคนก็ต้องมีการ downgrade โอเคนั่นอาจจะเป็นคลื่นทำให้มันมีการปรับฐานในระดับแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันสามารถเกิดขึ้นได้ อันนี้อันนี้เบื้องต้นก่อนนะ อันนี้ไม่ต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของการขอสินเชื่อนะ แต่ถ้าเกิดคุณไปยิ่งไปขอสินเชื่อเมื่อไหร่ ถึงเวลาแล้วมันไม่ใช่ขึ้นมา มันจะเรียกว่าบึ้มเลย crisis มันจะเกิดขึ้น ก็อาจจะได้เห็นตลาดลงในระดับเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดอดาวเขียนไหมฮะ ต้องแยกก่อนนะ แยกก่อนว่าเออเอาแค่ลงทุนแบบทุกวันนี้ มันก็มีความเสี่ยง ไม่ใช่ว่าไม่มี อย่างเช่นลงทุนไปแล้วไม่ work ลงทุนไปแล้วมันไม่ออกดอกผลแบบลิเวอร์พูลอ่ะเอ่อปีนี้จ่ายไป สี่ร้อยยี่สิบ กว่าล้านปอนด์แต่ performance ห่วยเออเดี้ยงบ้าเดี้ยงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดลิเวอร์พูลจะเดี้ยงหนักกว่านี้ก็คือ คุณไปกู้ที่ยืมสินมา แล้วมาลงทุนแล้ว performance ห่วย นี่คุณยิ่งพัง นะครับ ก็ผมกำลังบอกว่าเอาแค่กรณีแรกก่อน ก็คือลงทุนไปเยอะแล้วผลตอบรับไม่ดีเนี่ย ไม่น่าจะไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วย ปีหน้าก็น่าจะยัง work อยู่จาก demand demand ของทุกๆคนในโลกใบนี้ ทุกๆบริษัทที่จะต้องเปลี่ยนตัวเอง ปรับโฉมตัวเอง เข้าสู่วงวงเนี้ยวงโคจรมันเหมือนกับตอนนั้นที่พอมีอินเทอร์เน็ตแรกๆ เราอาจจะเฮ้ยอะไรวะอินเทอร์เน็ตทุกคนไม่ได้ใช้ Microsoft Office อะไรก็ไม่ได้ใช้ แต่สุดท้ายวันหนึ่งทุกบริษัทแม่งก็ต้องเปลี่ยนโต๊ะทำงานพนักงานมี Microsoft Office จากเดิมไม่เคยจ่ายตังค์ก็ต้องจ่ายตังค์มันมันเป็นช่วงเวลาการปรับตัวแล้วผมคิดว่าปีหน้าเนี่ย revenue ที่จะเกิดขึ้นกับบรรดาบริษัท Big Tech ในอเมริกามันก็ยังจะสูงอยู่ยังเติบโตได้ดีอยู่ มันก็จะไม่เห็นภาพแบบลิเวอร์พูลในปีหน้า เออแล้วเมื่อไม่เห็นภาพลิเวอร์พูลในปีหน้า แน่นอนว่ามันก็ต้องไม่เกิดเหตุการณ์ bubble แตก อภิมหา crisis จะต้องเกิดขึ้นถูกป่ะ แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้น สมมุติว่าปีหน้า โอ้โหแม่งไอ้ที่ลงทุนไป work ว่ะ รายได้ยิ่งสูง เขาจะยิ่งทำอะไรอีก เขาก็ยิ่งทำแบบที่ OpenAI ชื่ออะไรอะ ซี อี โอ OpenAI อะประกาศลงทุนระดับแบบ
แซมอัลแมน
เออ ลงทุนประกาศแบบว่า เออจะลงทุนเพิ่มเป็นล้านล้านเหรียญหนึ่ง trillion หนึ่งจุดหกมึงหนึ่งจุดสามหนึ่งจุดหกตัวเองมี revenue ปีหนึ่งเท่าไหร่เอง เห็นป่ะ คือมันก็จะเกิดกระแสแห่กันลงทุนเพิ่มมากขึ้น การที่คุณจะไป financing มันก็จะมีเยอะหลังจากปีหน้า แต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นมุกหนึ่งที่ผมว่าเสียวไส้นะ มีการจับมือกันเป็น partner กัน OpenAI จะใช้ชิปจาก เอ เอ็ม ดี NVIDIA จับมือกับ Oracle อย่างเงี้ย เออ มันเริ่มแบบ
ค่ะ
เริ่มมีมุกแบบนี้
คูล่า Investment เป็นลูป
เออ เออ มันคล้ายๆกับบรรดาบริษัทในไทยแบบว่าช่วงแบบว่าช่วงปั่นน่ะ อารมณ์นั้นเลย อืม
ค่ะ แต่มันมีทรายที่น่าสนใจนะคะในช่วงก่อนหน้านี้นะคะสองฝั่งที่ดูเหมือนจะเป็นปัจจัยบวก และก็ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณที่น่ากังวลนะคะ ดูส่วนที่เป็นฝั่งบวกก่อนนะคะ เราเห็น action ล่าสุดของ Berkshire Hathaway ของคุณปู่ Warren Buffett นะคะ เข้าไปซื้อหุ้นเบบริษัทแม่ของ
ครับ
Google นะคะ เข้าซื้อ quarter สามด้วยนะคะ ซึ่งราคาไม่น่าจะถูกแล้วเหมือนกันนะคะ ปีนี้ขึ้นมาแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางคนก็มองว่านี่ไงปู่เข้ามาการันตีแล้วนะคะ ปู่ก็ยังเข้าซื้อตรงที่เป็นราคา high เลยนะคะ แสดงว่ามันไม่ bubble มันไม่แพงในแง่ของ valuation มันต้องได้สินะคะ พี่ปิงมองยังไงบ้าง move ของทาง Berkshire
ก็เขาเขาเล่นหุ้นเก่งกว่าผมแน่นอน <chuckles> เขาทำงานเชิงลึกกว่าผมแน่นอนอ่าแต่ผมเข้าใจเขานะ ถ้าเทียบใน Big Tech ทั้งหมดใคร valuation ถูกสุด Alphabet นะฮะตอนนี้ แล้วถ้าเกิดมองในแง่เรื่องการเติบโตก็ คือเติบโตสูงด้วย Gemini ก็ฉลาดเอาฉลาดเอา มีฐานข้อมูลใหญ่ใหญ่กว่าชาวบ้านนะครับ ก็เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้าง make sense น่ะนะครับ ส่วนเรื่องราคาเขาไม่ได้ซื้อทีเดียวจบซะหน่อย ของมันก็ต้องทยอยซื้ออยู่แล้วนะครับ ก็ก็ไม่แปลกใจแล้วกันนะครับ แล้วก็ย้ำว่าก็คงเป็นอย่างที่คุณกีตาร์บอกอะว่ามันก็เป็นตัว confirm เรื่องของการไม่ได้ยังไม่ได้เป็น bubble นะครับ ผมคิดว่าเขาก็มองในหลายอย่างเหมือนอย่างที่ผมมองอะว่า มันจะเป็น bubble ก็ต่อเมื่อคุณไปยุ่งกับเรื่องของการขอสินเชื่อเยอะๆ แต่เนี่ยมันไม่ใช่ CAPEX สูงก็จริง แต่มันเป็น CAPEX ที่มาจากเงินตัวเองถ้าเป็นส่วนใหญ่ แล้วปรากฏว่าที่ผ่านมามันเติบโตได้จริง มันไม่ได้เหมือนตอนสมัย ดอท คอม อ่ะที่เป็นการเติบโตแบบบนความคาดหวังเป็น future growth คาดหวังว่าอนาคตจะเติบโตดี แต่อันนี้ปัจจุบันมันเป็นแบบว่า real growth อะเติบโตจริงๆ ก็ไม่แปลกใจละกัน แล้วก็ก็มันผมก็อยู่ในค่ายที่มองว่าเป็นฟองไหมอะเป็น แต่มันมันไม่ใช่เป็นฟองที่ลูกใหญ่ แล้วก็ไม่แตกเร็วนี้เร็วๆนี้หรอกยาก อืม ยากมากที่จะแตก
ส่วนสัญญาณอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราเห็น action ของ Michael Burry นะคะ เจ้าของตำนาน Big Short เขาออกมา short หุ้นที่เป็นหุ้น tech นะคะ แต่ล่าสุดเหมือนเขามีข่าวเรื่องของปิดกอง แล้วก็ก่อนหน้านั้นเราเห็น SoftBank นะคะ ที่ขายหุ้น Nvidia ออกมาเกลี้ยงพอร์ตเลยนะคะ แต่เขาก็บอกเขาจะไปซื้อ OpenAI นะสอง move นี้พี่ปิงมองยังไงคะ มันเป็นสัญญาณอะไรไหม เขาน่าจะมองเห็นอะไรกันหรือเปล่า
เออเอาเรื่อง Michael Burry เนี่ยผมอะสยอง <laughs> ตั้งแต่ผมตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว โอ้หุ้นอเมริกาก็เดี้ยงเลยนะครับ คือมันเหมือนคน short มาตลอดแล้วยอมแพ้ <laughs> จากประสบการณ์ในชีวิตที่เห็นก็คือ ถ้าเกิดคุณดื้อ short มาตลอด แล้วคุณยอมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วตลาดมันก็จะกลับไปเป็นอย่างที่คุณต้องต้องการนั่นแหละ มันเคยมีนิยามคำพูดหนึ่งเขาบอกว่าตลาดเขาพร้อมจะงี่เง่ากับคุณจนกว่าคุณจะ เอ่อเขาเรียกงี่เง่าจนคุณจนจนกว่าคุณจะไม่เข้าใจมันน่ะจนเกินกว่าที่คุณจะเข้าใจ ตลาดมันจะงี่เง่าจนเกินกว่าที่คุณจะเข้าใจแต่ว่าคุณยอมมันเมื่อไหร่อ่ะมันจะหายงี่เง่า หมายความว่าถ้าเกิด Michael Burry เขาบอกว่าตอนนี้การประเมิน valuation ของเขาอ่ะเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจไปแล้ว เห็นไหมก็พอเขายอมแพ้ปุ๊บเดี๋ยวมันจะกลับมาอย่างที่เขาเข้าใจนั่นแหละ อันนี้คือผมก็เสียไส้นะ <laughs> ยอมปุ๊บตลาดลงเลยเออแต่อย่างไรก็ตามผมว่าการยอมของเขามันไม่ใช่ยื้อมาตั้งนานแล้วยอมหรอก มันมาถึงจุดที่อาจจะมีหลายๆปัจจัยด้วยนะครับ แต่เขาก็พูดได้น่าคิดนะว่าเอ่อตัวเอ่อ ตอนสมัยตอนที่เขาทำนายเมื่อปี สองพันแปด เนี่ยเขาไปเอารูปของคุณ คุณอะไรอ่ะ ที่เล่นเป็นตัวเขาอ่ะในเรื่องของ Big Short อ่ะ เขาก็ขึ้นใน เอ่อ X ของเขานะเขาบอกว่า it works out แล้วปัจจุบันเนี่ยก็ it will work out หมายความว่าตอนนั้นเนี่ย มันก็ได้ผลเนี่ยแล้วเขาก็เชื่อว่ามันก็จะได้ผลอีกครั้งหนึ่งหมายความว่าวิธีคิดของเขาในการแทง contrarian เนี่ยนะครับ ก็ ก็อาจจะเป็นแบบนั้น ก็ได้นะครับแต่ ย้ำว่ากับคุณไมเคิลเบอร์รี่เนี่ยผมก็ไม่ได้รู้จักมักจีนะแต่ผมเคยดูเรื่อง Big Short ของเขาแล้วผมดูแล้วผมดูไม่จบ จริงๆดูแล้วไม่จบ คือ คือปกติผมชอบดูหนังเกี่ยวกับหุ้นมากเลย นะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็น ที่คุณอะไรวะ ชื่อคือมันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Margin Call นะครับเรื่องของเอ่อที่คุณไมเคิลเลยอ่ะ จำชื่อไม่ได้แล้ว คือ ทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับหุ้นเนี่ยผมอาจจะชอบดูแล้วก็ดูจนจบ แต่เรื่อง Big Short อะดูไม่จบ เพราะอะไรเพราะว่าตอนที่เราดูแล้วอะเราสัมผัสได้ว่าการคิดแบบ contrarian อะ มัน มันมีความมัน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 เขาคิดได้อยู่แล้วทุกคนก็คิดแต่มันอยู่ที่ จังหวะเวลาที่คุณจะเคาะ เคลียร์ป่ะ คือผมดูแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ช็อตมหัศจรรย์อะที่ไมเคิลเบอร์รี่ทำ ผมรู้สึกว่ามันเป็นแค่ one shot พอมันเป็น one shot อะ คุณก็จะ เพอว่าโป๊ะเชะว่าเขาว่า one shot นั้นน่ะคุณเขาทำแล้วเขาทำแล้วได้ตังค์ แต่ถ้าเกิดวิธีคิดของเขามัน work จริงเขาต้องได้ทุกครั้ง งงไหม เออแต่ผมรู้สึกว่าเขาเหมือนแบบว่าเขากำลัง contrarian แล้วเขาก็ bet ไปเรื่อยอ่ะ เพราะว่าในหนังอ่ะจะเห็นได้ว่าเขาเจ๊งก่อนแล้วเขาก็มาได้ช็อตใหญ่ คือเขาเห็นความผิดปกติเราทุกคนน่ะเห็นผิดปกติ ในแง่ของการลงทุนเราไม่เราจะไม่รู้ว่าจุดอ่อนของเรื่องอ่ะมันอยู่ที่ตรงไหน แต่เราไม่รู้ว่าจุดจุดอ่อนนั้นน่ะมันจะระเบิดเมื่อไหร่ยังไงเคลียร์ป่ะแต่สิ่งที่หนังมันพยายามสื่อสารมันอารมณ์ประมาณแบบว่าโอ้โหแม่งยิ่งกว่าโคนันเจอความลับขั้นสุดยอดเออแล้วรวยว่าผมดูแล้วผมไม่ได้ศรัทธาผมดูแล้วผมใส่หัวเลยมันเป็นแค่ one shot พอ one shot แบบเนี้ยคุณได้วันนี้แต่วันหน้าคุณจะเจ๊งอยู่ดีแล้วก็เป็นอย่างที่คิดเลยสุดท้ายแล้วเขาก็มาเจ๊งกับเทสลาเจ๊งกับการ short ใน Mag เซเว่น Nvidia ผมว่าเขาก็เจ๊งเยอะ อืม ก็เลยเฉยๆแล้วกันนะฮะ ถ้าจะมีอะไรที่กังวลก็อาจจะกังวลว่าเฮ้ยแม่งเวลาเรา short มาตลอดแล้วเราเลิกเนี่ย <chuckles> ตลาดมันก็มักจะไปกลับไปเป็นแบบนั้นหวะ การนี้ก็เสียวไส้อันนี้ก็เสียวไส้นะครับอืม
กลับไปแบบนั้นมันก็คือมันก็จะลงแบบที่คิดไว้ตอนแรกนั่นแหละ
เออ อาจจะเป็นแบบนั้น แต่ผมแต่ผมมานั่งดูเหตุผลที่เขาปิดกองเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเจ๊งยับจนต้องปิด ไม่ใช่ แต่ผมว่ามันเป็นประเด็นเรื่องอื่น อาจจะเจ๊งบ่อย ถ้าเป็นประเด็นเจ๊งบ่อยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ที่เราบอกว่าเลิกแล้ว มันจะต้องกลับไปลงทางนั้นไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องการที่ถึงจุดที่อาจจะมีข้อตกลงทางด้านกฎหมายอะไรก็แล้วแต่นะครับ อืม
ส่วนเคสของ SoftBank ที่ขาย Nvidia ปีมองยังไงคะ
ก็เขาเขาเขาไม่ได้ขายแล้วไปถือ cash นี่นะครับเขาอาจจะต้องการที่จะเอามาลงทุนกับ OpenAI เพิ่มก็ว่าไปนะครับ แล้วเอ่ออย่าลืมว่า OpenAI ก็จับมือกับใครล่ะ เอ เอ็ม ดี ก็เปลี่ยนชิป เออก็ถ้าอย่างนี้สู้เอา SoftBank ก็เอาเงินไปซื้อหุ้น เอ เอ็ม ดี ดีกว่าไหม เห็นป่ะ make sense ผมว่ามันก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรนะครับ อืมเป็นคุณคุณกีตาร์คุณไม่คุณกีตาร์ไม่ขายเหรอ Market Cap ห้าล้านล้านเหรียญเห็นว่าใหญ่ขึ้นมาในสามปีเออมันก็อาจจะถึงจุดที่ขายได้ก็ขายแล้วเดี๋ยวย่อลงมาซื้อใหม่ว่าไปตอนนี้ฉันไปเอาหุ้นที่มัน laggard ดีกว่า เอ เอ็ม ดี ก็ได้นะครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ